สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ
suzumiya haruhiの激闘。
Pink Punky นะฮะ และนี่ก็เกม suzumiya haruhi นะฮะ ก็น่าจะรู้นะฮะอนิเมะในภาษา ก็เป็นลิขสิทธิ์ของโรสนะฮะ โอ้ย ครับปิดพัดลมกัน ก็ชื่อภาษาไทยก็เรียกเธอว่าพระเจ้า suzumiya haruhi นะครับ ว้าว เอ้า เป็นไงวะ ชิป
レディー
โอเค
suzumiya haruhiの激闘。
อันนี้ก็มาเล่นหมดเลยดิ Story
ストーリー。
โอเค ก็ <laughs> ตอนแรกนะฮะ มันก็จะมีแค่2หมวดละ แต่ไม่น่าเลย ก็เนี่ยฮะ ถ้าเล่นเล่นไปก็ ตอนแรกมันจะมีของเคียวอะ haruhi แล้วพอเราเล่นไปนะ มันจะมีของปุ๊บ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  โอเค ให้ดูแค่เนี้ย วันนี้ก็มาเล่นของเคียวกันนะ ก็เป็นเพจเกมเก่าแล้วนะ ภาษาญี่ปุ่นนะเอ๊ะอาซินะอาคุเนะ โอเคไม่ฝากอะ <laughs> เคียวคุง ไอ้ haruhi แม่งมาแล้ว โอ้ดูนะ ทำแล้วน่ารักอะ ชอบ haruhi นะส่วนตัว ถ้าได้คอสาวด้วยก็ขอคอ haruhi <laughs> ฮะ เยี่ยมมากเลย มา อ่านไม่ออกเว้ย ที่เป็นเกมที่โอเค เป็นเกมที่ นานแล้วนะ เอาละครับ เราก็จะจับคู่ คุณอาซาฮินะนะมิคุรุเจอกับ
ぼちぼち頑張るか。
อิซุมิ แล้วก็นางาโตะนะฮะ มา เลย มามึง
やります。
โอ้ยโอ้ย นางาโตะอย่านางาโตะ นางาโตะ นางาโตะอย่านะ
よっ。
จะมีท่านะเนี่ย
切り裂け。
อาซาฮินะโดนลุม
やりますね。
ปัดปัดโอ้โห ป้องกัน ป้องกัน
ええ、
โอ้ย
排除。
โอ้ย
いや、
や、
เฮ้ย
えい、飛んで。
そこ。
อันนี้ถ้าเก็บแล้วเราจะแปลงร่างนะครับ
変身。
เห็นชินแปลงร่าง
や、は、排除。
た、てい、そりゃ、切り裂け。
とどめ。
ใจ
そりゃ、やりますね。そりゃ、
เก
当たれ。
えい、えい、
そこ。
排除。
เกเก
やれやれ。
ทำให้ตายครับ
全ビーム砲発射。
甘い。
た、そりゃ、た、
เกิดใหม่ไป
当たれ。と、切り裂け。
อ้าว เราก็เป็นฝ่ายได้เปรียบนะฮะ
た、てい、そりゃ、た、おら、見切れますか。
や、は、排除。
อย่า
行きます。
เอ้ยเอ้ย กลับร่างเดิม
や、
切り裂け。
มัน หยิบ
そりゃ、
สามารถหยิบของได้ด้วยนะ หยิบออกมาดูต่อ
た、
แม่ง เฮ้ยทำอะไร
そりゃ。
แม่ง
た、そこ、
เสียงคุณรู้นี่แบบ
切り裂け。
เอกมากนะฮะ
甘い。
นี่แน่ นี่ กระเด็นไปซะ
飛んで。
ลูกเบสบอลครับวิธีการตีลูกเบสบอล ซึ่งโอ้โหโจมตีระยะไกล
や、
ได้มาอีกแล้ว ถ้าวางอาวุธก็ ดี ทำให้ตายแม่งเลย
やれやれ。全ビーム砲発射。
飛んで。
ฮิลเลอร์ ตาย โอ้ ไม่เลย
やりますね。おら、
えい。
よっ。
เอ้ยคุณอาซาฮินะ
そりゃ、
เฮ้ย จะตายหายอยู่แล้ว
やりますね。
飛んで。
やりますね。
อุ้ย
そりゃ、
これで終わり。
そりゃ。
有機情報連結を解除する。
ตายพาเอื้อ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 โอ้โห
解除完了。
นาทีนะตาย
切り裂け。
แมงลมลุมเหรอ ลุมเหรอ
えい。
そこ。
七変化。
อ้าว
甘い。
สาวๆก็ไม่หวั่น ไม่หวั่น เอาตายนั่นหมูตายเหลือคนเดียวแล้วนางาโตะ นางาโตะ เอ้ย อยู่ไหนวะ นี่หนึ่งหนึ่งแล้วคนกลาง เราเซนากับ สมิตาแล้ว นี่แน่ นางาโตะเอ้ย แนบเหรอ ม้านี่โอ้โห
や、
เฮ้ย
は、これで終わり。
เฮ้ย no
食らうがよい。
no โอ้โหโอ้โหอีตายเลย อย่า ไม่อยากทำ
や、は、えい。
เฮ้ย พลังเหลือน้อยแล้ว ถอยเฮ้ยอ้า
甘い。
行くしかないか。
ทำให้ตายแม่ ชิวมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
なんとかアタック。
เอาไม่โดนอะไรเลย ทำ ไอ
とどめ。
้
そりゃそりゃ行くしかないか。
えい。
ตายซ้ายโอ้โหเกือบตายครับ
なんとかアタック。
<laughs> เอ
意外にやれるもんだな。
๊สองวันนะ รอดมาได้ ขนาดนี้ยังเกือบตาย แต่จะยังไงเนี่ย เฮ้ย สกุลาโก เฮ้ เอ้าน้องสาวมาได้ไงเนี่ย ไม่เป็นไรครับเราอยู่กับนางาโตะนะครับผู้สุดเมพ ของเรานั่นเอง
ぼちぼち頑張るか。
อ๋อ
3、
ว่า อ๋อหนุ่มบ้าน คนนี้หรือสู้กับหนุ่มบ้าน
えい、は、えい。とどめ。
ข้าพเจ้ากำลังหาอุปกรณ์ครับ ไม่มีเนี่ยเลย เอ้ยน้อง น้องทำพี่ได้ไง ระเบิดพลัง น้องทำพี่ทำไมอ่ะ
とどめ。
มันไม่ถูก
そりゃそりゃ
อี
そりゃ
ตัดกันเลย
当たれと
รองเท้าอ่ะเลยรองเท้ารองเท้า
えい。
โอ้โหนางอาโตะคนเดียวก็ เหลือเฟือแล้วเนี่ยเฮ้ย
えい、は、や。
นั่นมัน แปลงร่างแปลงร่างแปลงร่าง แปลงร่าง
甘い。
変身。
ไม่ใช่ ไม่หวั่นนะหวั่นมามาก
た
เออจบเรื่อยๆ จบ
死になさい。
โอ้ยโอ้ย ตายฮะเออ ถ้าไม่ตายแม่ง ไม่ไหวจะเคลียร์แล้ว
行くしかないか。全ビーム砲発射。
ถ้าไม่ตายถ้าไม่ตายโดนไหมโดน
ええ。
ไม่โดนใครสักคนเลย
ほらよっ。
無駄よ。
กับร่างเดิมโอ้ยเซ็งครับไม่
甘い。
เกี่ยวเลย แบบเป็นสุ่มมากกว่านะ อย่าตามมาเซ่
当たれ。
ええ。
よっ。
ล้างกัน
と。
เออ
そりゃ。
นี่อะไรอ่ะ จะ
そりゃ。そりゃ。
จะ
当たれ。
เจออาวุธแล้ว
よっ。
ไป บ้า ที่
無駄。
มันเป็นอาวุธที่แบบรุนแรงมากเลยนะ แรงไม่แรงเดี๋ยวดู อยู่ไหนเนี่ย จัดการมันก่อนแล้วกัน จัดสุดละ โอ้ยไอ้ ตาย เฮ้ย แปลงร่างข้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 าง อ๋อ โย่เป็นชิน ตายละ นางโตเสร็จละ โอ้ย เฮ้ย ตายซะ เหลืออีน้องสาว อีเลว อีน้องสาวเลว
やれやれ。全ビーム砲発射。
โจมตี โดนหน่อยเถอะโอ้ โดนเลย
そりゃ
กูอยู่นี่ดีกว่า หัวซะ
意外にやれるもんだな。
ดูดิครับ <laughs> นางโต โอ้ ถือการ์ตูนอะไรไว้ โรจินเนาะ ตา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 อ้าวชนะแล้วเพื่อนชื่ออะไรนะจำไม่ได้ละ นี่ ไม่เป็นไรเรามี อี ยันเดเรของเรานะ ลุยเลย
いつもながら唐突だな。
3 2 1 มา เป็นลงยิมนะครับ
邪魔。
เอาอาวุธก่อน คุณมิคุรุผมขอโทษ เออ แปลงร่างอะไรมันจะโชคดีขนาดนี้ เฮ้อเฮ้ยใส่ชุดในเครื่องแบบต่อปะระ รอปะระ รอปะระคุณอาซุยนะ กดจับหนุ่มๆที มา มา หวด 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 มัน ถึงมันจะลดน้อยแต่มันก็ มันแล้วคอมโบ คอมโบ ไม่เป็นไร ยิงบีม
やれやれ。全ビーム砲発射。
เฮ้ย มีอยู่ข้างๆ เก็บ เบย เฮนชินแปลงร่างครับ
変身。
เฮ้ย อะไร คิกกู จะฆ่ากู มันจะฆ่ากูแล้ว ทีเล็กกินบ่อยมาเหรอ ไอเก่งในหมดแล้ว เดินไปซะ เดินไปซะ อะไรเจ็บอะไรเป็นต่อ บีมอีกที
行くしかないか。全ビーム砲発射。
ตาย ไม่โดนเหี้ยอะไรเลย
無駄よ。
อะไรครับอาสนะ ทำเอา จะตามยัง ตาย ตาย ตายซะ ตาย ไม่ตาย เออ
邪魔。
นี่แน่
逃がさないよ。
เออ ตายเลยโอ้โหกางเกงในครับ สีอะไรอะสีแดงอ่ะ อ้าวเฮ้ย
いやいやいや。
โอ้ยตกลงไปตาย โอ้เอ๊
意外にやれるもんだな。
น่ารักอ่ะ โอ้หนุ่มแว่นนะฮะ เคียวหนุ่มแว่นเคียวคุง เออน่าเบิ่งเลยอ่ะ ฮะอ้าว เดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย ไม่รู้จะทำได้อ้าวไอเกมา ตัวโอ้โห ศึกนี้น่าจะหลายคนอยู่3 ต่อ 3นะครับ
いつもながら唐突だな。
สู้กันในห้องเรียน สู้กันในการในห้องชมรมใช่ใช่ ครับอุ้ย จะแฮร์รี่พอตเตอร์อ่ะ เออ แฮร์รี่ยังอาย โอ้โห ไซยะคุณเจนั่น มา
ここからが勝負です。
ฟาดหลายทีแล้วไม่ตาย ไฟ นินจาหนวดนินจาหนาว เฮ้ย ให้ ลองนางาโตะ โอ้
やりますね。
เนมาสิ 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 นี่เฮ้ย
そりゃ。
สาระเหรอ
やれやれ。
ดีแน่เลย
全ビーム砲発射。
ไม่
無駄よ。
เอ้ยเอ้ยเอ้ย แหลก ทำไมมันแหลก
やりますね。
เอ้ยเอ้ย ตาย มันเยอะ
切る。
โอ้ยเอ้ย
甘い。
กำเบยโอ้โห ไม่เคยเป็นแบบนี้เลย
そりゃ。
ทำไมกดแป๊บมันเป็นเช่นนี้ไปนาน
そりゃ。
เฟรมเรทตก เฮ้ยกับร่างเดิม แฮร์รี่พอตเตอร์ครับ นี่แน่
そりゃ。
นางาโตะตกไปซะ ไม่ตก ทำอะไรเพื่อนตูทำอะไรเพื่อนตูตกไปเสือ ลม
そりゃ。
や
ลม
そりゃ。
ลม
とどめ。
ลม
た。
จบตียังไม่โดน ลมสุดเดีย
そりゃ。
สุดเดียสุดเดียเธอ
た。
とどめ。
ตายตายเถอะ
た。そりゃ。た。
金策事項です。
やれやれ。
หนังอ่ะ
なんとかアタック。
โถ เรียบร้อยโรงเรียน100เหลือแกคนเดียวเลย
た。た。そりゃ。そりゃ。と。
เฮ้ยโอ้โห ปามีดงงเลยเอ้ย
金策事項です。
そりゃ。
ปะที่ให้
来ないで。
อ๋อมาแล้วนางาโตะพลังขึ้น มาแล้ว โอ้กระตุกกระตุก
やれやれ。
ไม่ได้เล ย ระบาดตายห่า
なんとかアタック。
ตายปะ น่าจะ ลุยานะฮะ
金策事項です。
จริงด้วยเย้
どうやろうよ、鶴にゃの実力は。
แล้วก็ อย่า จึ๊บมาที่สนามกันนะครับโอ้โอ้ ทำน้ำบึ้งอีกแล้วเคียว เจอ haruhi อึบอึบอึบ เฮ้ย ชิบหาย มิติ มิติ ข่าวสามมิติ <laughs> เป็นฝีมือคุณนะครับคุณเคียวคุงอ้าวเวรกรรม กูต้องมาเคลียร์นะครับ โอ้ย2 ต่อ 4ไหวหรือเปล่าเนี่ย
ぼちぼち頑張るか。
レディー
3เอ้ยทำไมมันกระตุกวะ
3 2 1
โอ้ย เฮ้ย เอานี้ก่อน เฮ้ย เอานี่เลยกระบองยักษ์ จ้ะ
やりますね。
ป้า โอ้ยกระตุกจัด อย่าเอาโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้ ยาโอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บอีไตอีไต อีไตนะครับอีไตอีเคไม่มีมีแต่
いや、
ลมลม โอ้ยมีหมา หมาหมูเอ้าเฮ้ย ที่กูจะตีแบบ หนีเนี่ยนะ
排除。
ไปเลยโอ้โห
えい、
ต้องการ
排除。
โอ้
七変。
เจ็บเห็นเอ้ยอย่า
いや、
เราต้องปราบ haruhi
甘い。
ไม่จำเป็นต้องปราบทุกคนนะปราบ haruhi คนเดียว อีฮิอีฮิอีฮิ เฮ้ยมึงจะวิ่งหนีไปไหน เครื่องกระตุกเหลือเกิน พอด แม่งเอ้า เหี้ย อีฮิ
切り裂け。
行くしかないか。
เอ้ย ตายซะขอโทษครับ
なんとか
รอคนหนึ่ง
やりますね。
เฮ้ย อะไรแบบนี้
行くしかないか。
ตาย ซะ
なんとかアタックやったか。
とどめ。
ここからが私の見せ場よ。
ฮิฮิฮิ โอ้
甘い。
終わり。
เฮ้ย เนี่ย รอดีพอเถอะ แปลงร่าง
変身。そりゃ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 たたそりゃそりゃたへいそりゃそりゃへいた
そりゃ
やれやれ。全ビーム砲発射。たやれやれ。全ビーム砲発射。
เอาเลย
やれやれ。全ビーム砲発射。
とどめ。
行くしかないか。全ビーム砲発射。行くしかないか。全ビーム砲発射。
一気に決めるわよ。私の歌を聴け。
โอ้ย
や。
ขอพูดหน่อยโอ้ย ถ้าไม่ตายใช้ไป3รอบ เลือกไม่โดน สักตัว เฮ้ย เก็บดีไหมเก็บสิ
飛んで。
ลุมเหรอ ลุมเหรอ
とどめ。
そりゃ
ลุมเหรอ ทำ
そりゃ
หารูฮิฮิเรียบร้อย
そりゃ
とどめ。
うお
ยังเหรอ
そりゃ
えいは飛んで。
うおいて。
とどめ。
ไม่เรา วางเอ้ย
そりゃ
เอา ชิวเฉียดครับ เฮ้
なんとかなったな。
กลับเป็นปกติแล้ว วัน อ่านออก เรื่องมันก็ ต่อไป เนี่ยยิ้มน่ารักมากไอ้ จบครับ ฟิน สำหรับภาคเคียวนะฮะ ก็วันนี้ <laughs> เล่นแค่นี้เหมือนกันครับก็มันก็มีนะครับ
suzumiya haruhiの激闘。アーケード。
arcade นะฮะ ซึ่งมันก็มีให้เล่นนะครับ arcade แล้วก็มี story นะที่เคยบอกไป แล้วก็มี free battle นะฮะก็คือ free battle
フ リーバトル。
คือเลือกได้นะว่า ซื้อคนเดียวซื้อ4คนอะไรประมาณเนี้ยก็เลือกศัตรูได้ ก็มี mission ครับ ก็เป็นภารกิจ
ミッション。
อันนี้เล่นเกือบจบแล้วเหลือแค่ mission เดียว และอันนี้ก็ status นะฮะ
ステータス。
status ก็คือเราสามารถมาแต่งตัว ตัวละครของเราได้ ก็ นะฮะ ก็ config โอเค วันนี้ก็ลาแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
終了します。